อันสิได้กดเงินใส่กระเป๋าแม่จัก 3,000 คือเก่าเลยเนี่ย
เออ
บ่โอนเงินบ่ไปโอนอยู่
โอนก็ได้ดอกพอเร็วแล้ว คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องลุงนัท ชาแนล นะครับผม หาเงิน10 บาทเลยว่า กินเอ็มร้อยก่อน เพียงเลย
สับหลาดเลย
งามแล้วต่อไปงามขึ้นแล้วแม่
คำใส่ประตูแรงนะ
เออ สัวขาวใส่บ่หรอมันเฮ้อถ่ายให้เรารถ
พ่อมันสิซ่าเฮ็ดน้ำใหม่เนาะพ่อเนาะเฮ็ดประตูนี่มันดนเด้
ฮะ
เฮ็ดประตูนี่มันดนเลย
โอ้3 มื้อก็แล้ว3-4 มื้อ
บ่อันอยากใส่แต่ร่องอันรูดง่ายๆ
เออซื้อมันออกไปแล้วหาซื้อรอด
ก็สิบ่ได้เอาไม้นี่มาคันหั้นนะก็สิรูดออกได้หั้นนะ
อืมได้นะแต่แม่
เวลาสิเอารถออกรถเข้าก็รูด คนสิออกสิเข้าก็สุกเลื่อนเสื้อนะ
ซื้อรอมาแล้วก็ซื้ออันนั้นมาสกัดมาโอนมาสกัดออกเอาละเอาเด็กใส่
ค่อยบ่ได้เอาไม้มาลัดเป็นสียางดอก
แพงเอาผ้านี่นะแล้วผ้านี่ก็ตัดเอาลวดมัดแซมแล้วก็เอาตัดเสือกออกทั้งไตนะทั้งเทิงไว้สิละทั้งเทิงเนาะ
ฮะ
ทั้งเทิงไว้สิละ
อันใด
อันเสือกมัดอะบ่ขาดดอกทั้งไตมันถูนะเอาลวดมัดแทน จ่ายเงินเกียกก่อน
แม่อยากให้แต่งมองอันประตูเลื่อนไปสุดนี่มันจะบ่
เออหันหาสิแต่งนี่ล่ะบ่แต่งมันไปบ่ได้ดอก แต่งก็ซื้อล้อมากันล้อยางล้อเหล็กไว้ดอกนั่นปูนแตกปูนเป็นห้อย
กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะดอก
อืม
มะเขือเป็นตะกินกับอันนั้นแซ่บแต่ว่าโอ้ยมะพริกก็เป็นตะแกงแซ่บ
บ่ได้เอาหมวกมาเลยพอนะ เอ้ามาใส่อันนี้
เอาจักมันพอแล้วเนาะ
นึกว่าใส่ละ สตาร์ท 24.9 เมกอิหยังวะ MB อิหยังวะ ป้ายหยังวะ
นี่ล่ะแม่บ่อยากให้เป็นหน้าบ้านรกจั่งซี้ล่ะพ่อแม่สิอยากเล็งให้พ่อเฮ็ดอันหลังบ้านนะ มันบ่มีหม้องเมี้ยนเนาะสิเอาไว้หม้องอื่นก็ฝนสิถูกเพราะว่า
อืม เอาที่บ้านไปก่อน จะใส่เนาะจานนะบ่แม่นเนาะของจานเนาะ โอ้ทง อยู่บ่อยู่แต่เมียเพิ่น
อืม
<coughs> มื้อนี้เขาเจ้าว่าสิขึ้นเมื่อ บ่กี่มื้อได้เห็นเด็กมากองไว้เนาะ
อืม
ค่าสร้างได้ก็20,000เด้ 25,000บ่
25,000มีแต่ยกโครงซื่อๆมุงหลังคา
ยก เออยกโครงมุงหลังคาซื่อเนาะ
อืม อันตัวนอนนะ
ไป
เฮ้ยอัน อิหยัง
ไม้ใบตอง ฮะ
นึกว่าตัวนอน
โอ้ยกโครงนี่25,000พุ่นว่ะ
เออ
ตั้งเสานี่นะกับ ตั้งเสามุงหลังคาซื่อนี่นะ
เออ
อ๋อ มุงหลังคานี่มุงนี่คิดว่าคือมุงแต่โครงไว้ซื่อ
เมตร10มุงเมตร10นั่นล่ะ
อ๋อแพงเลยเนาะ
แพง ซื้อเหล็กเบิด25,000น่ะหั่นสร้างอีกก็25,000บัก ก็ยังว่าอันเป็น5,000เอ้ยเป็น5อันหมื่นก็ยังว่า
โอ้ เอาการเหมือนกันนะเนาะ
อืม
เอาคือบ่เฮ็ดออกอะเนาะ
หือ
คือบ่เฮ็ดออกอะ เตี้ยๆนึงเนาะขึ้นได้นะส่ำนั้น
เครื่องมือนั่นแหละพ่อ มันหนักนำเครื่องมือหั้นล่ะ
เอ้าก็ลงทุนก็บ่แพงเดะเครื่องมือแหมเนาะดีกว่าเราไปจ้างเขาเนาะตั้ง20,000กว่าพู้นเนาะ
เขาก็ เฮ็ดบ่เป็น โอ้ อั่น แพงอยู่เดะพ่อหลายโตคือเราซื้อน่ะเบิดเงินหลายหมื่นอยู่เดะ
บ่เราก็เอาตัวจำเป็นน่ะเนาะเราก็หนึ่ง ตัวตัดใหญ่เอาแหมลูกหมูก็พอ เรามาโสซื้อใบเอาเนาะแม่นบ่ล่ะ
ก็สิบ่เป็นแหน่หั้นล่ะ
เออ ค่อยๆตัดเอาเนาะ งานของเราดอกแม่นบ่ล่ะ
ซั้น คันพ่อสิเฮ็ดช่วยน้องก็ไปบอกน้องแล้วจั่งบ่ได้เสียค่าช่าง จั่งได้เอาเงินไปเฮ็ดแนวอื่น
เหอถิ้มเลยนั่นแหล้วค่าสร้างน่ะเอามาซื้อเหล็กโลดแล้วก็พอ
ช่วยกันเฮ็ด
<laughs> ค่าสร้างได้ใส่กระเป๋าโลด เออ พ่อบ่หยังหลายดอกค่าแรงพ่อน่ะเอ็มร้อยมื้อละขวดเด้อบอกไว้ก่อน <laughs> มึงซื้อให้กูเด้อผ่านเอ็มร้อยมื้อละขวด
เขาซื้อเลี้ยงอยู่แล้วนะกับข้าวกับน้ำนะวันนั้นเขาซื้อเลี้ยงอยู่แล้ว
บอกให้เฮียฟังเด้อเอ้ย เป็นเหล้าขวดน้อยพุ่นลุงอะไรเลยนะ
บ่กระจอกคือเจ้าดอกว่า
<laughs> บอกมันฟังไว้ได้เฮีย มันใส่พอแล้วเด้อ
บ่มักแต่ลูกเขยมันแม่นะ
เออย้านเถอะ
บ่พื้น
อืม
อัน มันมาดใหญ่หั้นนะแนวอื่นมันก็ดีอยู่ดอกหั้นบ่ซังซังแต่มาดมันน่ะ
เออ 7
มาดหลาย
ได้ละใกล้ใกล้ได้ฮอด8แล้ว
เอาแม่ลืม
ของพ่อซังมันปึ๊บๆๆๆๆเลยล่ะมึงอะภาพ
มันสิเสียน่ะ
เออมันถ่ายคลิปนะปึ๊บๆๆๆๆภาพมัน
อันพ่อปล่อยตากแดดเดะ
เออพ่อต่อยตากแดด
เดี๋ยวนั้นแล้วนั้นพ่อก็เอาเครื่องธรรมดาคือพ่อซื้อให้แม่นี่พ่อได้ถ่ายอยู่ จำไหม
ถ่ายได้อยู่แล้วส่ำนั้น
เออ
ถ้า iPhone บ่ซื้อหลายเที่ยดอกเปลืองเงิน
iPhone นี่ กันร้อนพร้อม
อืม
ก็บ่กันได้คักดอก แต่ว่าคันร้อนอีหลีก็ใช้บ่ได้คือกันนั่นล่ะ แต่ว่ามันหั้งเก็บได้หลายนะพ่อ
อา
เก็บรายละเอียดได้พร้อม
มันบ่ติงเด้
อืม
รถแล่นมันเซยเลยมันอันนี้ตึกๆๆขึ้นมาตึกๆๆมันคนละอย่างให้เราเบิ่ง
อืม
iPhone นี่คือเราอั่นเหาะนี่ตั่ว
เห็นบ่อันคลิปอันสองคลิปที่แม่ถ่ายให้พ่อน่ะอยู่ใน
เออนิ่งเลยเห็นบ่
iPhone น่ะ เออ
คือเราเหาะนี่เด้
อืม
iPhone มันบ่ติงๆๆคือเรายืนอยู่ซื่อๆนี่นะคือเอาตั้งใส่อันนั้นกล้อง
อืม
คือเราถ่ายหนังเลยแหละว่าง่ายๆอืม
คือถ่ายหนังเลยแหละติ
ถ่ายหนังเขามีกันสั่นให้เนาะกล้องเขาระดับเนาะ
มื้อนี้วันที่เท่าใด ที่ 28 บ่ 29
30 แล้ว เป็นตุลาแล้ว
ที่
มื้อ 1 ตุลาแล้วเนี่ย
เนี่ย มื้อแลงจ่ายรายเดือนนี่นี่
แล้วก็มื้ออื่นวันที่ 9 วันที่ 8 นี่ว่าไปแล้ว บักพานบ่ได้เสียเด้ บักพานอะไร
เสีย
เน็ตมัน เน็ตมันนะ ชวนอยู่พานไปจ่ายแล้วมึงอย่าถิ่มไว้เด้อเนาะ เขาสะสมมา
เขาคิดบวกเพิ่มเด้
เขายึดทรัพย์พร้อมเด้ซุมนี่
เออ
ได้เว้าเล่นๆ ได้ เห็นว่าพวกผ่อนโทรศัพท์พวกหยังหมู่นี่
เออ ชวนไปจ่ายนำกัน
เออ ชวนมันแล้ว มันไปบ่ เฮ็ดหยังเฮ็ดให้จบไปเลย บ่มีก็ต้องหาให้มี ปิดไปเลย ในอนาคตข้างหน้าเจ้าของจักสิเป็นจั่งใดเนาะ
เห็นบ่ แม่ป้าน่ะเนาะ เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย เอาไปเอามา เสียเป็นแสนสองแสนเนาะ
อย่าไปเฮ็ดหยังว่า เฮ้ย ผู้อื่นเขา ผู้อื่นไปเสียเขา บ่เห็นว่าเป็นหยัง อันผู้อื่นเจ้าของดวงดีคือเขาบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ
ดวงบ่ดี
เออ ของดวงบ่ดี เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันจบเลยเนาะ บ่มีก็หาไปมันจบ แม่นบ่แม่ อย่าให้มันค้างๆ คาๆ ไว้ เฮ็ดหยังเนี่ย บ่ว่าเฮ็ดนำคนหยังมันน่ะ เจ็บไปหมดโลด คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องลุงนัท ชาแนลนะครับผม รับชมคลิปแล้วขอบพระคุณครับ